ยินดีต้อนรับสู่ช่อง StylePloy ดูให้จบ แล้วอย่าลืมกดไลค์
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า item ที่ทุกคนอ่ะจะต้องพกมาแบบขาดไม่ได้ขาดไม่ได้เลย มีอะไรบ้าง
ถ้ากูไม่แต่งหน้าเนี่ย กูหายใจไม่ออก ก็คือต้องมี
นิดหน่อย อันยอง สวัสดีค่ะ ทุกทุกคนพบกับพลอยใน StylePloy อี พี นี้นะคะพลอยจะพาเพื่อนๆทุกๆคนไปเที่ยวที่สัตหีบเป็นเวลาหนึ่งคืนสองวันกันนะ อ่ะและนี่ก็คือสมาชิกของเราในวันนี้นะคะอ่ะแนะนำตัวกันหน่อยค่ะว่าใครบ้าง
แนนพิชชา ผู้ชื่นชอบกินโมโม่ พาราไดซ์เป็นชีวิตจิตใจ
คนกลางค่ะยูนิคอร์นค่ะ อ่าแป้งค่ะ
แป้งนิชา การลบไม่ได้ช่วยให้ลืม
ค่ะโฟร์ค่ะ
โฟร์ผู้ชื่นชอบในโอลี่แฟน
เราจะไปไหนกันคะเพื่อนๆสมทวินเนาะจริงเหรอเขาอยู่แถวไหนนะชลบุรีปะ
ไปคาเฟ่สมสวินค่ะ เอออยู่แถวเออแถวแถว
เป็น feel ไหนเป็น feel ไหนคาเฟ่
เป็น feel แบบว่าฟาร์มฟาร์มมีเป็ดมีห่านมีไก่
อ๋อ อ๋อมีไก่ด้วยอ่ะ
ไม่มีหรอกกูก็เสริม
เออ
เติม ไปเรื่อย
โอเคได้เลย งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่แบบคาเฟ่เลยละกันเนาะทุกคนไปค่ะ ตอนนี้ค่ะเราก็มาแวะที่จุดแรกนะคะ ก็คือสมทวินคาเฟ่นะคะ อยู่ตรงแบบชลบุรีนะทุกคนที่นี่ก็คือจะเป็น feel คาเฟ่แบบธรรมชาติหน่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีหมู่บ้านฮอบบิทให้ถ่าย แล้วก็จะมีน้องห่าน แต่ว่าถ้าเกิดจะถ่ายกับน้องห่านเนี่ยต้องเสียค่าอาหาร ห้าสิบ บาทเนาะเขาก็จะเอาน้องห่านเนี่ยออกมาเดินให้เราถ่ายรูปนะคะ ที่นี่ก็จะเป็น feel แบบธรรมชาตินะ ก็จะเป็นการตกแต่งแบบ แบบ แบบ <laughs> เดี๋ยวพลอย insert รูปให้ดูละกันเนาะว่ามันประมาณไหน แต่ว่าตรงหมู่บ้านฮอบบิทอะพลอยว่าสวยอยู่นะคะ ถ้าได้รูปมาก็สวยเลยทุกคน แล้วเขาก็จะมีบ่อน้ำด้านหลัง เออ ดีอยู่เหมือนกันค่ะ ก็ถ้าเกิดใครแบบอยากมาถ่ายรูปกับหมู่บ้านฮอบบิทที่ชลบุรีนะคะ ที่สมทวินคาเฟ่เนี่ยก็สามารถมาได้เลย แต่ร้อนนิดนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศไปฝากค่ะ ทำคอนเทนต์แล้วหนึ่ง ออกจากคาเฟ่มานะคะทุกคนเราก็ plan ว่าเราเนี่ยจะแวะไหว้พระนะคะ โดยที่ถ้าเกิดเจอวัดไหน เราก็จะเข้าไปไหว้วัดนั้นค่ะ เราแวะที่วัดเหลืองอ่อนภาวนารามค่ะ วัดนี้เนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะแบบสงบมากๆนะคะทุกคน เราก็มาแบบไหว้พระเติมแต้มบุญกันนะคะทุกคนอ่านี่ก็เป็นแบบภาพบรรยากาศเพื่อนๆนะคะสายมูสายบุญกันทุกคนเลยค่ะ ออกจากวัดค่ะเราก็เดินทางไปยังที่พักของเรากันนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่พักเราชื่อว่า Stay OK นะคะ อยู่ที่สัตหีบนะ แต่ว่า feel ที่พักเราเหมือนอยู่เขาใหญ่มาก ที่นี่ก็คือจะเป็นบ้านแบบสไตล์อังกฤษนะคะ ทุกคนที่นี่มีประมาณ ห้า หลังค่อนข้างแบบ private มาก แล้วก็จะเป็นแบบสนามยงสนามหญ้าแบบนี้ มุมถ่ายรูปคือเยอะเวอร์มาก แล้วเขาก็จะมีแบบเป็นเตาบาร์บีคิวสามารถมาแบบบาร์บีคิวตอนเย็นได้ด้วยนะคะ ก็วันนี้เราจองมาทั้งหมด สอง หลัง เพราะว่าเรามากัน เจ็ด คนนะคะ หลังนึงเนี่ยจะนอนได้ สี่ คน เดี๋ยวพลอยจะเปิดห้องพักให้ดูว่าด้านในเนี่ยเป็นห้องพัก feel ประมาณไหนนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปดูห้องพักด้านในกันเลยค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่บ้านพักแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูกันค่ะ เข้ามาเลย เราจองเป็นแบบสองหลังนะคะ หลังเนี้ยมันก็จะเป็นสองห้องนอนนะคะ ทุกคนสองนอนสองน้ำนะคะ ก็จะมี living room ตรงนี้ทุกคนสามารถที่จะนั่งเล่นกับเพื่อนๆได้นะคะแล้วก็จะมีเป็นแบบโต๊ะทานอาหารด้วย เราไปดูห้องแรกกันก่อนเลยค่ะ อันนี้เป็นห้องนอนที่หนึ่งนะ อ่าเปิดเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ห้องนอนแล้วก็จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำเนี้ยมันจะเป็น connect ไปกับห้อง living room นะทุกคน โอเคป่ะอ่ะเดี๋ยวเราจะแบบไม่ได้หรอกทุกคนอ่ะงั้นเดินตามมา อันนี้ก็จะเป็นโซนแบบห้องครัวค่ะ ก็จะมีตู้เย็นมีไมโครเวฟให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนั่นเองค่ะทุกคนก็โอเคเลยนะ อันนี้จะ connect กับห้องนอนห้องที่หนึ่งนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นห้องที่สอง ห้องที่สองก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็ห้องน้ำห้องเนี้ยก็คือจะมีเป็นแบบอ่างอาบน้ำด้วยค่ะ นี่เลยคอยเปิดให้ดู ซึ่ง โอเคอันเนี้ยก็คือจะเป็นหลังที่หนึ่งนะคะ ที่เราจองกัน เดี๋ยวเราจะไปดูว่าอีกหลังหนึ่งเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ ก็จะเป็นหลังที่สอง หลังเนี้ยจะมีหนึ่งนอนใหญ่นอนได้สี่คน แล้วก็จะมีสองห้องน้ำนะคะ แต่ว่าหลังเนี้ยจะได้เป็นแบบโซฟาแบบนี้เลย กว้างอยู่นะ แล้วก็จะมีเหมือนกันเป็นโต๊ะกินข้าวใช่ไหมทุกคนอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะ เอาอันนี้เอาอันนี้นี่คืออะไรพี่หนออันนี้คืออะไร ได้นะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นอะไรคะ ห้องน้ำสำหรับเอ่อขับถ่ายค่ะ ขับถ่ายขับถ่ายขับถ่ายส่วนอันเนี้ยก็จะเป็นห้องน้ำอันนี้ก็คือจะมีอ่างอาบน้ำเหมือนกัน เออเออแล้วก็ห้องนอนที่นี่ก็คือน่ารักนะเหมาะกับแบบเป็น family หรือว่าเป็นแบบเพื่อนๆนะคะเป็นเตียงสองชั้นแล้วก็เป็นแบบเตียงใหญ่หนึ่งเตียงเอออันนี้ก็จะเป็นบ้านหลังที่สองนะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราจะไปเก็บภาพบรรยากาศรอบๆรีสอร์ทให้ทุกคนดูกันนะคะไปค่ะ
หลังจากที่เรานะคะเก็บของเสร็จถ่ายรูปเสร็จนะคะเราก็ออกมาซื้ออาหารทะเลสดที่ตลาดบางเสร่กันค่ะทุกคนเพื่อที่เดี๋ยวเย็นนี้เนี่ยเราจะเอาไปทำบาร์บีคิวกันนะคะก็เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศตลาดบางเสร่มาฝากกันค่ะ อ่ะเรามาถึงแล้วนะคะที่นี่เนี่ยก็จะเป็นตลาดอาหารทะเลสดนะคะก็จะมีประมาณ สี่ห้า ร้านนะแล้วก็ซื้อกุ้งไปประมาณสามโลสำหรับมื้อเย็นนี้นะคะแล้วก็ที่ชอบมากๆเลยอันเนี้ยก็คือจะเป็นห่อหมกนั่นเองนะทุกคนอร่อยมากอ่ะเสร็จแล้วเราก็กลับมาที่พักของเรานะคะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามเย็นบอกเลยว่าฟินเวอร์แล้วก็แบบเตรียมที่จะทำอาหารกันนะคะก็จะมีแบบกุ้งหอยปูปลาเอยใดๆเอยเยอะมากอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศการย่างเป็นไปด้วยความยากลำบากมาก
ให้สงสัยไว้ก่อนแล้วหนึ่ง
fire เวอร์ โอเคทุกคนเดี๋ยวคืนนี้เราก็ขอตัวไปแบบว่ากินอาหงอาหารกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะทุกคน
พริกพริก Morning ค่ะทุกๆคนแล้ววันนี้นะคะก็เป็นวันที่สองที่สัตหีบแล้วนะคะก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราน่าจะไปเที่ยวคาเฟ่แถวๆพัทยากันนะแล้วก็เดี๋ยวเช้านี้เราไปดูกันว่าเพื่อนๆเราทำอะไรอยู่นะคะแล้วก็เอาจริงๆนะมาเที่ยวกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยอยากรู้มากๆว่าเวลาที่เขามาเที่ยวต่างจังหวัดกันเนี่ยแต่ละนางเนี่ยมี item อะไรบ้างที่แบบต้องพกมาด้วยทุกที่ที่เวลาเราไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะก็เดี๋ยวลองไปแอบถามนางดูนะว่าเพื่อนๆเขาแบบต้องมี item อะไรที่แบบขาดไม่ได้นะคะไปกันเลยค่ะไปค่ะ
ช่วงนี้ขอรีวิว
ห้าสี่สามสองเอาล่ะทุกคนแล้ววันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับแบบว่าสาวๆกับอีกหนึ่งหนุ่มนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า item ที่ทุกคนอ่ะจะต้องพกมาแบบขาดไม่ได้ขาดไม่ได้เลย มีอะไรบ้างอ่ะใครก่อน
ฉัน
อืม
แล้ว
มึงโชว์โบก่อนมึงโชว์โบก่อนเออโบใหญ่ไม่ไหวลอยขึ้นฟ้าไปเลย
แล้ว แล้ววันนี้แบบ เอามาแบบน้อยๆสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะก็คือ
น้อยๆน้ำหอมแรงมาก อันนี้อะไร
ถุงเครื่องประดับค่ะ
อ่ามีอะไรบ้างคะเปิดค่ะ
ต้องเลือกต้องมีต้องเลือกว่าแบบเออฉันจะใส่ชุดไหนดีว่าแบบ
อืมคุณนึกว่าตลับยา
ฉันจะแบบว่าเอาตลับยาให้แดงเอา แบบว่าต้องบอกอุ๊ย
ตะลึงตึงโป๊ะกูได้สดนะตะลึงตึงโป๊ะ
ว่าเอ้ยคู่นี้เข้าไหมไม่เข้าว่าเออแบบคู่ไหนดีแล้วแบบเอาเอามาแค่แบบ
เออ เออ
นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยสี่คู่
อืม มาเที่ยวสองวันเอามาสี่คู่
สี่คู่
หูมันก็มีสองข้างกูงงมาก
แล้วก็แบบ สร้อยคอ
หอย On the beach on the beach
แล้วแบบ เออเข้าไหมนะไม่เข้าแล้วเอาไม่ใส่อย่างเงี้ยก่อนแบบ
เออ
มุกก็มีทะลงทะเลมันก็ต้องแบบมุกเอยมุกใจ
อ่ามุกมุกมุกเอ้ยมุกใจ
อย่างนี
อยู่นาน้กับกูอีกอ่ะ
แล้วก็น้ำหอมนะคะน้ำหอมที่ขาดไม่ได้ก็คือแว่นไม่ใช่แว่นกันแดด
เออ อ่า เป็นแว่นเลยค่ะ
แต่ เป็นแว่นสายตา
แว่นสายตา ตะลึงตึงโป๊ะ
เพราะว่ารู้สึกเราเป็นคนสายตาสั้นนะคะต้องใส่แว่นนิดนึง
เออใส่แล้วก็ดูคิมิโนโตะนะได้อยู่
ที่เราต้อง
君の虜になってしまえばきっとこの。
อันนี้ก็คือสามสิ่งที่ต้องพกมาใช่ไหมทุกทริปที่มึงต้องเป็นที่มีทุกไปอ่ะโอเค
ถูกต้อง ถูกต้องที่ต้องมี
อ่ะอ่ะไหนอยากลองดูแบบชายหนุ่มของเรานิดนึงว่าชายหนุ่มของเราเวลาไปเขาเอาอะไรไปบ้าง
อ่ะโอเค อ่ะคุณโฟร์คะ
คิดว่าชายหนุ่มเขาจะพกอะไรไปกันคะทุกคน
สิ่งที่เอามาก็คือที่หนีบผม
อ่ะ ที่หนีบผม
ผมนะคะ
ก็คือต้องเซ็ตผมก่อนนี้เหรอ
เอามาเผื่อเมียเห
มันมันมัน
อ่ะดูจะงอยมึงมึงซูมกล้องซูมจะงอยนิดนึง
รอ
มันสามารถทำได้หลายทรงทั้งผมตรงแล้วก็เป็นทรงเกาหลีแบบนี้
คนไก่หรือเปล่าคะเนี่ย
เกาหลีเกาหลีเกาหลีแบบนี้
แม่ แล้ววันนี้คือผมทรงเกาหลีหรือเปล่าคะ โอ้ย
ก็ นิดนึงครับอีกนิดนึงก็จะพอ
เออ เสียงหล่อในกล้องด้วย
นิดนึงค่ะ
ก็คือมึงมี item หนึ่งที่มึงต้องพกไปทุกที่ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า โอเคค่ะอ่ะต่อไปค่ะคุณพิชาค่ะคุณพิชาเอาอะไรไปบ้างคะ
อ่ะ ค่ะ อย่างแรกที่ต้องเอามาก็คือกระเป๋าเครื่องสำอางแต่ว่าไม่ไม่ใช่อย่างจริงๆจะเรียกว่าอย่างแรกก็ไม่ได้เนาะเพราะว่ามันมีหลายอย่างในนี้มากแต่ว่า
กระเป๋า เออ อ่ากระเป๋าโดเรมอนวาซาน
ใช่แต่ว่าเราแบบขาดไม่ได้เพราะว่า
เออ
ถ้าไม่มีกระเป๋าเครื่องสำอางเราจะเหมือนหายใจไม่ออก
ถ้าไม่มีกระเป๋าเครื่องสำอางเราจะเหมือนหายใจไม่ออก
พูดว่าเราจะ แบบ
รู้สึกหายใจไม่ออกไหมที่แบบแต่งหน้าเราก็เลยตอบมันกลับไปว่า
เออรู้สึกหายใจไม่ออกถ้าหน้าสดอืม
เพื่อนถามว่าถ้าแบบผู้หญิงไม่แต่งหน้าถ้าแต่งหน้าอย่างเงี้ยมันไม่รู้สึกว่าแบบหายใจไม่ออกหรอ
อืมแบบ
มันแน่น
ทำไม
หน้า
เกินไป
วะมันแน่นเหรอ
แน่นหน้าแน่นอะไรอย่างงี้
พี่แนนก็เลยพี่แนนก็เลยตอบอีโฟนกลับไปว่า
แรง
ตอบกลับไปว่าถ้ากูไม่แต่งหน้าเนี่ยกูหายใจไม่ออก ก็คือต้องมีกระเป๋าเครื่องสำอางนะคะ
อ๋อ โอเคอย่างที่สอง
อย่างที่สองก็คือ ที่หนีบผมแต่ถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่ได้หนีบเนาะแต่ว่าจริงๆ
เออ
ต้องมี
ก็เป็นสิ่งที่ต้องมีเพราะว่าปกติก็คือสระผมเกือบทุกวัน
อ่ะแปลว่าเมื่อวานไม่ได้สระดิ
ใช่เมื่อวานไม่ได้สระ ไม่เหม็นเนาะ
<laughs> พกไว้อุ่นใจกว่า
ใช่อ่ะและอย่างที่สามอันนี้ก็คือเป็นแว่นกันแดดเป็นคนชอบใส่แว่นกันแดดมากแล้วรู้สึกว่า
เออ
เท่คูล
ถึงเราเออแบบ
อ่ะใส่เลยค่ะว่าแล้วก็เริ่ม
เราแต่งหน้าแบบไม่ดีเราก็ใส่แว่นปิดไป
โอ้อ่
มันก็จะแบบ
ก็คือสวยเลย
า
ชิคคูลเป็นคนชิคคูล
เป็นอีกหนึ่ง item ที่ต้องเอาไป่ใช่ไหม
ใช ใช
อ่ะอ่ะตาของพลอยใช่ปะของพลอยก็จะเหมือนกับเพื่อนๆเว้ยแป๊บนึงขอหยิบก่อนอัน
่
เหมือนตรงไหนเนี่ย
แรก
เหมือนตรงไหนเนี่ยฝาเขียวเลย
อันแรกก็คือต้องมีแว่นตากันแดดก่อนเพราะว่าใส่รู้สึก chic cool เหมือนพี่แนนอ่ะอันที่สองเลยก็คืออันเนี้ยรีวิวไปในคลิปที่แล้วแล้วถ้าเกิดใครไม่ดูก็กลับไปดูได้นะคะคลิปกาญจนบุรีนะคะก็คือดิฉันจะต้องมีเตารีดตอนแรกถือไปพี่แนนถามกูว่าไดร์เป่าผมเหรอบอกว่าไม่ใช่อันนี้คือเตารีดไอ้น้ำอันนี้ก็คือต้องพกไปแล้วก็อีกอย่าง
อ่ะ
item หนึ่งเลยก็คือวันนี้มารถเพื่อนเพื่อนขับรถก็ต้องพกยาดมมา
เวียน
เพราะว่ามีเมียสิ่งตั้งแต่ออกจากกรุงเทพอันนี้ก็คือจะเป็นยาดมที่แบบชอบมากๆนะทุกคนเออโอเคอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่า item ที่แบบทุกๆคนต้องพกไปนะคะอ่ะแล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวไหนกันคาเฟ่ไหม
ไปคาเฟ่หาแล้วมาทะเลแล้วยังไม่เจอทะเลเลย
อ่า ก็คืออีเนี่ยคือแต่งตัวเป็น mermaid เตรียมลงน้ำลึกแล้วกูงงมากโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่คาเฟ่นะคะทุกคนไปกันเลยค่
เออ
บ๊ายบาย
ะ
ก่อนจะไปคาเฟ่นะคะทุกคนเราขอแวะทานข้าวที่ร้านปูเป็นซีฟู้ดพัทยาก่อนนะคะ ตอนนี้ก็คือมาถึงร้านแล้วค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านปูเป็นนะคะมาแวะทานข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปคาเฟ่กันนะคะทุกคน
แล้วนิดหน่อย
ทุกคนตอนนี้ก็คือหลังจากที่เราทานร้านปูเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเดินจากร้านปูเป็นมาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร จะเจอกับคาเฟ่ชื่อว่า Summer House Cafe ค่ะ ที่นี่เนี่ยจะเป็นคาเฟ่สไตล์สีขาวนะ ตกแต่งสวยเลย คือถ้าเกิดอยากมาถ่ายรูปได้รูปแน่นอน ที่สำคัญที่นี่เนี่ยจะมีทั้งหมด สอง ชั้นนะคะ ชั้นบนเนี่ยจะมีเป็น outdoor ที่เป็น sea view แบบนี้เลยค่ะ เห็นเป็นวิวทะเล ก็คือร้านดีมาก แล้วก็ตกแต่งสวยมาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเก็บภาพบรรยากาศมาฝาก แล้วก็ตอนนี้เราสั่งกาแฟไป สอง อย่างก็คือ Dirty Summer กับ Americano เหมือนเดิมนะ ก็เดี๋ยวเรามาชิมกันว่ากาแฟที่นี่เขาจะดีแค่ไหน ไปดูกันเลยค่ะ
นี่ค่ะกาแฟก็มาแล้วนะทุกคนจะบอกว่าที่นี่ Dirty อร่อยมากกินแล้วสดชื่นนะใครมาก็แนะนำเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านชั้นสองนะคะทุกคนจะบอกว่าดีมากอ่ะสักพักเราก็ออกไปแบบถ่ายรูปทำคอนเทนต์กันกรุบๆนะคะประมาณนี้เลยวิวดีมากทุกคนแล้วแบบ หาดทรายทะเลมันไม่มีคนนะพอถ่ายรูปมาแล้วคือแบบ ภาพสวยเวอร์ค่ะแนะนำ
สวยค่ะ เติมแป้งนิดนึงค่ะ กูเป็นโมเดลลิ่งแล้วหนึ่ง โอเคทุกคนแล้วเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะขอลาไปเพียงเท่านี้นะ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืม
กดไลค์
กด subscribe และ อี พี หน้าจะพาไปไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย